สวัสดีเจ้าค่ะชีวิตดีดี Kannika TV ก็มีเรื่องราวดีๆมานำเสนอให้พี่ๆและเพื่อนๆได้รับชมนะเจ้าค่ะ ตอนนี้กานิกาก็ขับรถตัดหญ้ามาที่สวน ยาม่า แปลว่าภูเขา ยาม่าแปลว่าภูเขา เรียนภาษาญี่ปุ่นวันละคำสองคำกับ Kannika TV นะเจ้าค่ะ ที่เห็นนี่คือพันธุ์ฟูจิที่เป็นดอกสีขาวๆบานสะพรั่ง เกสรก็แย้มหมดแล้วเนี่ย ต้องมาไล่ตัดหญ้า เพราะว่าดอกสีเหลืองๆอ่ะมันเป็น อันตรายสำหรับดอกแอปเปิลเพราะว่าพวกผึ้งแมลงอ่ะมันจะมาตอมดอกสีเหลืองเพราะว่าลูกตามันดีมันเห็นชัดใช่ปะ เราก็ต้องมาไล่ตัดพวกนี้เพิ่งตัดไปเมื่อ10 กว่าวันนี่เองเดี๋ยวถ้าเกิด อาทิตย์ต่อไปอ่ะมันจะอากาศร้อนแล้วหญ้ามันจะขึ้นเร็วหญ้าขึ้นไม่เท่าไหร่หรอก ไอ้ดอกสีเหลืองๆเนี่ย และที่สวนน่ะจะปลอดสารพิษไม่ได้พ่นยาเยอะพ่นแค่ 40% ไม่ได้ยาเร่งโตนะคะยาไอเนี่ยฆ่าแมลง ฆ่าหนอนฆ่าเพลี้ยอะไรแบบเนี้ย แล้วจะไม่เอายามาฆ่าหญ้าปล่อยให้มันอุดมสมบูรณ์แบบธรรมชาติตอนนี้อยู่สวนยาม่าเดี๋ยวกานิกาก็ จะขับ รถคันนี้รถคู่ใจ ไป ที่สวน ข้างในยาม่านะคะ จะลงตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวถอยหลังก่อน เดี๋ยวถอยหลัง เนี่ย เห็นไหม วันนี้ก็มีแดดดีมากมาก อันนี้ที่สวนกานิกามี300 กว่าต้น ค่ะยังไงดีโน่ไปนู่นดีกว่า ให้เพื่อนๆได้ชมวิวไปด้วย